สวยครับ โอ้โหเลิศ
ที่รักคะ ฉันขอขายาวๆ ผอมๆ แล้วก็สวยๆ เลยนะคะ
โอ้ได้เลยครับ จัดไป อุ้ยเรียวยาวแบบนี้ เปรตชัดๆยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อย
จอดตรงนี้ไหมคะ
อืมจอดตรงนี้เลย
โอเค เฮ้ย เท่าไหร่คะพี่
อ่ายี่สิบครับ
ยี่สิบ เอาไปร้อยหนึ่งเลยค่ะไม่ต้องทอน
โอ้ใจดีจังเลยขอบคุณนะครับ
ค่ะโชคดีนะคะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
อ้าวอ้าวก็นึกว่าใคร เยลลี่นี่เอง
เนย ไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ฉันก็ต้องสบายดีอยู่แล้วล่ะ
ที่รัก นี่ใครอ่ะ
นี่เยลลี่ เพื่อนเก่าสมัยเรียน แต่ไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ น้องเยลลี่
นี่แกนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาเหรอ
ใช่
เฮ้อ นักศึกษาเรียนเก่งอย่างแก แถมยังได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะ แต่ต้องมาตกอับ นั่งวินมอเตอร์ไซค์มา ไม่มีคนมารับมาส่ง ฉันเนี่ยสงสารแกจริงๆ
เออ งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวกันสิ แกจะรีบไปทำงานทำไม แกรีบไป เงินเดือนแกก็ไม่ได้ขึ้นหรอกนะ ทำไม นี่แกอิจฉาชีวิตฉันเหรอ ที่ชีวิตฉันเนี่ย ได้ดีกว่าแก ฉันเนี่ย ได้นั่งรถหรูๆ ส่วนแก นั่งรถวินมอเตอร์ไซค์
ที่รัก อย่าไปว่าเพื่อนแบบนั้นสิ น้องเยลลี่เขาคงจะรับไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าคุณทั้งสวยกว่า แถมยังรวยกว่าอีกด้วยอ่ะ
นี่ หยุดมองแฟนฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ เห็นเขาหล่อรวยหน่อยไม่ได้เลยหรือไงนี่แกคิดจะจับเขาเหรอ
ฮะ ฉันเนี่ยนะจะจับแฟนเธอ
ใช่ก็แกส่งสายตาอ่อยแฟนฉันนี่ไงล่ะ แกเนี่ยนิสัยเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ ไอ้พวกชอบลักกินขโมยกินของเพื่อนเนี่ย
นี่ พูดจาให้มันดีๆหน่อยเนยฉันไม่เคยไปลักกินขโมยกินของใครนะ
อ๋อเหรอ แล้วที่แกแย่งพี่กรณ์ไปจากฉันล่ะ แกลืมแล้วเหรอเยลลี่
ฉันก็บอกเธอหลายครั้งแล้วนี่ว่าฉันไม่ได้ชอบพี่ก๊อตพี่ก๊อตมาตามตอแยฉันเองต่างหาก แล้วฉันก็ได้ปฏิเสธไปหมดแล้วด้วยเธอจะอะไรอีก ถ้าเธอจะพูดแต่เรื่องเก่านะ งั้นฉันขอตัวละ เฮ้ย นั่นมันรถฉันนี่
นี่แกพูดอะไรของแก รถคันนี้มันเป็นรถของแฟนฉันต่างหากล่ะ ที่รัก เอากุญแจให้เยลลี่เขาดูหน่อยสิ
นี่
นี่มันกุญแจบ้าน
นี่ไงกุญแจ
เห็นเต็มสองตาแกแล้วใช่ไหม แล้วไหนล่ะ รถแกไม่ใช่เหรอ เอากุญแจมาโชว์สิ เอ้า ไม่มี <laughs> น้ำหน้าอย่างแกเหรอ จะมีรถหรูๆให้นั่งอะ
แต่ว่านี่มันรถฉันนะ ฉันจำป้ายทะเบียนรถตัวเองได้
แกเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันบอกว่ารถคันนี้มันรถของแฟนฉัน
พอเถอะที่รัก พูดกับคนแบบนี้ไปอ่ะก็เสียเวลาเปล่าๆน้องเยลลี่อย่ามาพูดมั่วๆจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน ตึบ ตือเดอเดออะตึบตึบตือ
ได้ จะเอาแบบนี้กันใช่ไหม ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ ตอนนี้รถของฉันอยู่ที่ไหนคะ ก็ตอนนี้ฉันเห็นรถของฉันอยู่กับคนอื่นนะคะ คุณเอารถของฉันไปให้ใครขับ งั้นคุณก็ช่วยมาหาฉันที่หน้าออฟฟิศตอนนี้เลยนะคะ
แหมแหมแหม มีเรียกผู้จัดกงผู้จัดการ
แสดงละครเก่งดีนี่ครับ ผมว่าแบบเนี้ยน่าจะไปสมัครเป็นนักแสดงนะครับ ช่อง มายโพนี่ ก็ดีนะครับ ช่วงนี้เขากำลังมาแรงเลย
<laughs> รถแพงขนาดเนี้ย คนอย่างแกจะมีวาสนาได้นั่งเหรอ <laughs> ที่รักเราไปหาอะไรกินแก้เซ็งกันดีกว่าฉันอยู่แถวเนี้ยแล้วฉันจะอ้วกแหละ
ทำไมเหรอที่รัก
ก็ฉันเหม็นสาบกลิ่นคนจนแถวนี้ยังไงล่ะคะ
เหม็นจริงๆด้วย
หยุดนะ ฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอเอารถฉันไปไหนทั้งนั้น
หน่อยแกจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม หยุดบ้าสักทีเถอะ
ทำอะไรแฟนผมอะฮะ
แกนี่มันหน้าด้านจริงๆเลย จะมีหน้ามาขวางหน้ารถฉันอีกอ่ะฉันบอกให้ออกไปไงออกไปสิ
ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอเอารถฉันไปไหนทั้งนั้นแหละ
ถ้ารถนี่มันเป็นของเธอจริงๆนะ ฉันจะยอมคลานรอบรถสามรอบเลย
เป็นลูกผู้ชาย พูดแล้วอย่าคืนคำแล้วกัน
แน่นอนอยู่แล้ว ฉันพูดคำไหนคำนั้น ไปกันเถอะที่รัก
แกจะรถไปไหนฮะมันนี่เลย
เอา
นี่
อุ้ยอ่ะอู้ผมเจ็บนะพี่เฟอร์
สมหน้า
พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย พวกเราสองคนจะไปกินข้าว
งานการไม่ทำมันจะโดนไล่ออกนะ
โอ้ย ไม่เห็นจะต้องกลัวเลยนี่พี่ พี่เป็นถึงผู้จัดการใหญ่ของที่นี่พี่ช่วยผมกับเนยได้อยู่แล้ว
หุบปากพวกแกสองคนไปเลยนะ
ไม่อยากจะรู้เลยนะ ว่าพวกเธอสองคนจะมีผู้จัดการคอยคุ้มกลาหัวด้วย
บอสคะ ฉันต้องขอโทษแทนน้องชายฉันด้วยนะคะ
บอส
ก็ไอ้น้องชายตัวดีนี่แหละค่ะที่ขโมยกุญแจรถไปอ่ะ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ไม่จริงใช่ไหมอ่ะ หมายความว่ายังไงอ่ะ
พี่เฟอร์ มันไม่จริงใช่ไหมครับพี่เฟอร์
โอ๊ย พอสักทีเถอะ ก็โดนไล่ออกกันหมดหรอก
คุณเฟอร์คะ ฉันบอกให้คุณเอารถของฉันไปล้างไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะแต่คือว่า
ที่มันบ้าไปแล้วน่ะ รถคันนี้มันเป็นของคุณ คุณเยลลี่
ใช่ รถคันนั้นเป็นของฉัน ได้ยินเต็มสองหูหรือยัง
เจลลี่ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย ว่าเธอจะเป็นเจ้าของบริษัทที่นี่บังเอิญจังเลยเนาะ <laughs> งั้นเอาเป็นว่า ไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วอะ งั้นเรื่องวันนี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีกว่าเนาะโอเคไหม
โอเคงั้นเหรอ พูดง่ายดีนี่ ทีเมื่อกี้ไม่เห็นจะพูดดีแบบนี้เลย อ๋อ เมื่อกี้คุณพูดว่ายังไงนะ
ถ้ารถนี่มันเป็นของเธอจริงๆนะฉันจะยอมคลานรอบรถสามรอบเลย
เป็นลูกผู้ชาย พูดแล้วอย่าคืนคำแล้วกัน
ฉันพูดคำไหนคำนั้น
เอาสิ เริ่มเลย ฉันจะยืนดู
แต่
ลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำไม่ใช่หรอ
คุณเยลลี่คะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะฉันจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
ความผิดของคุณฉันจะคิดบัญชีทีหลัง ส่วนพวกเธอสองคนเนี่ย ทำอะไรกับฉันไว้บ้างนะ
พอใจเธอหรือยังอ่ะ ฉันไล่ฉันออกเลยนะ
โหนี่มันแย่จริงๆเลยอ่ะ อืมอืม อืม อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
เห็นทีว่าจะไม่ได้หรอกนะคะ คุณเฟอร์คะ ฉันฝากคุณจัดการเรื่องทุกอย่างให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
การที่พวกเธอดูถูกคนอื่น มันไม่ได้ช่วยให้ดูสูงส่งขึ้นหรอกนะ ในทางกลับกัน มันทำให้คนอื่น ได้เห็นสันดานของเธอมากกว่า ว่าเป็นยังไง